เอา ผิวอยู่ปากแห้ง ยามใดลมสิมาวะ โอ้ย ผู้เฒ่าตัวแล้วดิ เออ ฮ้อน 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 มีแนว เอ้า เป็นหยังมาอีกบ่เนี่ย
อู้ จักเบื่อเบื่อ เมื่อยว่ะ
กินอยู่บ่อันยาเบื่อหนู
โอ้ย
ไว้เห็นเบื่อเนาะ
กูว่าเฮาจะฟ้าวกลับเป็นหยังเต่า
ไว้ มันก็สิค่ำไปได้เลย เวลาโดนเติบแล้วเด้นี่ เฮาออกมานี่
กูเบื่อเว้ย ยังบ่อยากกลับบ้านว่ะ
เป็นหยังอีก
อู้ ผิดกันกับผู้สาวเหรอ
โอ้ย ผิดกับผู้สาว สู้อึดเวียกปานนั้นบ่อ้าย คือพากันผิดกันได้คู่มื้อคู่เว็นแท้
โอ้ย จักกูก็บ่ฮู้ มันละระหองระแหงกันแหม ซุมื้อซุเว็นน่ะโลด จักแม่นเฮ็ดอีหยังกัน มีแต่เว้าให้
หัดอยู่คือจั่งข่อยนี่เป็นหยัง อยู่แต่นำเวียกนำงานแต่ละมื้อ
ก็แม่นอยู่ล่ะ แต่ลางเทื่อกูก็ใหญ่พอแฮงพอเอาลูกเอาเมียแล้วเนาะ กูก็อยากจีบไผจักคนก็ได้ โอ้ย มันก็บ่เข้าใจเฮาแนววะ หึ
ห่วย
กันกระดอกกระเดี้ย
สิให้เข้าใจจั่งใด
จักแล้ว ว่าคือจั่งลางเทื่อกูกลับบ้านค่ำๆ จั่งซี้ ก็มาเว้าให้กู ว่าอั่นเป็นหยังคือกลับค่ำแท้ คือบ่โทรหาจักเทื่อ จั่งซี้ กลับมาแล้วหั่น ลางเทื่อกูมาเมื่อยๆ แม่นบ่
เออ
แต่กี้เห็นว่าเคยพาไปกินข้าวนำจั่งซั้นจั่งซี้ เดี๋ยวนี้เห็นบ่มี ก็โทรหา
บ่มีเลย
ก็ยังบ่มี เออ ก็แนวกูเฮ็ดงานเนาะ เฮ็ดจั่งใดซะ มันเมื่อยเนาะสู
สิเฮ็ดจั่งใดแล้วพี่เอ้ย ก็ข่อยก็บ่เข้าใจปานใดเด้ เรื่องนี้ก็ดี
กับอย่างหนึ่งเด้อ ลางเทื่อหั่น ยามกูอันนั้นมาเนาะ กูคืออยากโทรไป กูโทรหามันก็เป็นสายซ้อนจั่งซี้แหม
สายซ้อน
แต่ว่ายามนั้นก็โทรกลับมาหากู ว่าคุยกับพ่อกับแม่กับผู้นั้นผู้นี้ไป คุยเรื่องงานไป เพิ่นว่า
คุยกับพ่อกับแม่ เรื่องนั้น โดนบ่คุยนี่
ก็ 20-30 นาทีอยู่แหละ
ว้าย บ่แม่นดอก คุยกับพ่อกับแม่
แม่นบ่
เจ้าสังเกตเบิ่งตัวเจ้าเหรอ เวลาเจ้าคุยกับพ่อกับแม่จักนาที
สิฮอดสามความหยัง
ฮะ แม่นบ่ซั่น
แม่นเด้เนาะ
เฮ้ย ไอ้ว่าน มันต้องมีเลสไน
กูหั่นบ่มีเด้เลสไน มึงเชื่อกูบ่ กูฮักด้วยใจจริงเด้
กูบ่ได้เว้าฮอดมึง
บ่
เออ
เขาบ่
เออ โอ้ย มันย่ำสลัดกันสลัดสลัด เพราะเสียนนั่นก็อธิบายบ่ถูกเด้อวะ
โอ้ย เฮ็ดจั่งใดเนาะ เว้าสู่กูฟังดู มีเลสไนจั่งใด
ห่วย แต่เก่าเนี่ย คันคนจะเข้าร้านเกมนี่ลูกพี่ เขาต้องเสียเงินซื้อเวลา 5 บาท 10 บาท 20 บาท ก็ว่ากันไป
กูบ่ได้เล่นเกม
บ่ได้เล่นเกมก็ซ่าง
มึงหมายถึงมันบ่เล่นเกมหรือจั่งใด
เข้าใจไป เข้าใจไป คิดให้คิดดีๆ มันสิตอบไปเลย
กูถามมันว่ามันมีเลสไนตรงใดซื่อๆ แหม มึงสิมาอิหยังร้านเกมหยัง
กูเปรียบเทียบแหมอ้าย
เปรียบเทียบอิหยังกับร้านเกมบัดนี้
ค่าร้านเกมน่ะ มันยังมีค่าใช้เงินเป็นการบริการ
กูบ่ได้ใช้บริการมึงเด้ กูถามมึงซื่อว่ามีเลสไนจั่งใด
ก็แล้วแต่มึงไอ้ ข้อยก็พอรู้เรื่องบางเรื่องบางราวมาได้อย่างเด้
เรื่องราวของกูนี่
ทั้งสอง เจ้าสิให้หาเรื่องใดก่อน เรื่องเจ้าหั่น เว้าไปก็ปวดหัว เรื่องผู้สาวเจ้าหั่น มื้อวานมื้อก่อนน่ะ ข้อยไปเฮ็ดงาน ข้อยเห็นอยู่เด้ แล้วไปกับไผ
ผู้สาวกูหั่นบ่ อีหลีบ่เดี๋ยวนี้
อีหลีตั๊ว โอ้ย แต่ก็บ่อยากเว้าดอก มันบ่มีอันค่าคู่ค่าใครวางนายหน้าไหม
มื้อวานมื้อก่อนติ บัดกูโทรหามันก็คือว่ามันอยู่เฮือนซั่น
จักแล้ว มาบอกแล้วครับ มันต้องมีจักหน่อย
โอ้ยเนาะ อ้ายชายแหม
อ้ายชายกะซ่าง
เอ้า
บ่ได้ซื้อเหล้าปันกูกินจักเทื่อ มีแต่มีกัดยืม
มึงฮู้จักอีหลีแม่นบ่
ฮู้จัก ฮอดไส้ฮอดพุง
เอาซั่นเอา
เอา เอ้า
แต่แม่นมึงเนาะ บอกซ่ำนี้เนี่ยก็บ่ได้
เงิน โอ้ย
เอ้า บอกกูมา
เรื่องมันเป็นจังซี่อ้าย เห็นลาวอยู่ศรีวิไล ซ่ำนี่ล่
ะ เอ้า คือสิน้อยแท้
น้อยตั๊ว ให้มา 5 บาทมันก็ ต้องแพงไหน
โอ้ยเนาะ
เบรก 10 ยังบ่ได้เลยนี่
เอ้า หยอดอีก
เอ้า เอามาแม่ เอามาก่อน บ่ได้ บ่ได้ เอ้า
อยู่ไสล่ะ
นี่ๆๆ เห็นแล้วน่ะ ใต้ใบไม้สีน้ำตาลน่ะ นั่นละ ต้นนั้นน่ะ ขวัดออก นั่นละ หั้นแหม ใบไม้ยองๆ อยู่หั้นแหม หั้น มา
เอา
เอา เอา ตก กูตก
บอกสู่ฟังแหน่
เดี๋ยวเก็บขึ้นมาแล้ว เนี่ย เห็นอยู่ศรีวิไล
ศรีวิไล
เลาะไฟแดง
ไฟแดง
แล้วกะบ่ได้ไปผู้เดียวพร้อม ผู้สาวเจ้าซ้อนท้าย
เจ้ากูซ้อนท้าย
แม่น
มันไปกับไผ
โอ้ย เอาเบิดอีกล่ะ บ่ได้กินจักเทื่อเนาะ ได้เป็นขวดนี่ โอเคอยู่เด้
เอาเหรียญ 10 มาซั่น
บ่ให้แลก
เทื่อละ 5 ตั๊วเนาะ เผื่อมึงบอกกูบ่อันนั้นเด้
คันอ้ายให้เบิดมือ ความลับออกให้เบิดเลย เอาบ่เอา เอาบ่เอา
โอ้ย กูก็สิเติมน้ำมันกลับบ้านเนาะ เอาไป 10 บาทก่อน
ก็ซั่นก็บ่ได้ ความสนุกเนี่ย มันต้องอยู่ที่ปลายเล็บมือ
เอา 10 บาทก่อนได้บ่
บ่ได้
โอ้ย เอา 20 บาท
มาเบิดหั่น
โอ้ย ไปเลย
โอ้ย อย่าสิได้ไหม ค่อยคุยกันได้
บอกกูมาบัดนี้
เรื่องที่ว่าลาวไปมื้อวานนี่
เออ
อุ้ย เห็นนั่งติดกันนะลูกพี่
กูฮู้อยู่ มันขี่รถนำกัน มันต้องนั่งติดกันอยู่แล้วล่ะ
ละ นั่งติดกันแบบบ่ได้ธรรมดาเด้ มีการแบบจับแอวกันพร้อมนะ
จับแอวกันพร้อม
แม่น
แม่งเอ้ย มึงกล้าล้วงคองูเขียวหางไหม้คือกูเหรอวะ ปัดโธ่
งูคองูเขียวหางไหม้บ่เท่านั้น เฮ้ย อย่าว่าจับแอวเด้
มันเฮ็ดหยังอีก
นี่มันจับแอว ปาปุ๊บปั๊บ พุ้นแล้ว
ปาด ปาด ปาด
คันเปรียบเทียบชนิดสัตว์เลื้อยคลานเด้อ เขาฮ้องว่างูเหลือมหรืออนาคอนดา
มันไปกับไผ
ข้อยสิบอกเจ้าเด้อ ว่าไปกับไผ
เสียงแท้ บอกมา
ลาวไปกับแม่ลาว
ตายโลด ฮะ
นี่แหละเรื่องว่าสิบอกเจ้าส่ำนี่แหละ ไปก่อน ได้แนวแก้ละ รอดละกู ไปก่อนเด้อลูกพี่
โอ้ย ว่ามันสิละลัด มันบ่มีอีกอะ
บักหมวกเอ้ย